สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าตอนนี้นะมีประเด็นในคลิปนี้หลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นดราม่าเล็กๆเรื่องดีเรื่องไม่ดีอะไรต่างๆนะ คือแอดเก็บรวบรวมมาได้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแอดคงพอพูดหัวข้อต้นคลิปไม่ได้ ต้องฟังจนจบคลิปเองนะจ๊ะว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างขอพูดคร่าวๆว่าเกี่ยวกับ IG น้องลิซ่า Met Gala น้องเซ่แล้วก็อื่นๆอีกนิดนึงแล้วกันเนาะอ่ะอันนี้พูดกว้างๆเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีแฟนๆหลายๆคนเขาเข้าไปสังเกตใน IG ของน้องลิซ่าว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆน้องลิซ่าถึงลบโพสต์ไปมากกว่า 14 โพสต์ก่อนหน้านี้นะ แล้วพอผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นน้องลิซ่าก็ลบโพสต์เพิ่มไปอีก จนปัจจุบันเนี่ยจาก 1,053 โพสต์เหลือเพียงแค่ 1,029 โพสต์ไปมากกว่า 24 โพสต์นั่นเองเพื่อนๆ ก็เลยเกิดการถกเถียงกันเกิดขึ้นว่าน้องลิซ่าลบโพสต์อะไรกันไปนะ หรือจะเป็นโพสต์ True Money Wallet ก็หายไปละ แต่แอดก็ยังเห็นชุดล่าสุดที่น้องลิซ่าใส่ไปร่วมงาน True อยู่เลยนะ ไม่ได้ลบไปทั้งหมดนะครับ มันมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ จุดสังเกตอะไรไหมหรืออะไรก็แอดก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ ถ้าใครมีจุดสังเกตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็มาพูดคุยกันได้ แต่มีคนแบบคาดเดาไปว่าแบรนด์ซีหรือเปล่า True Money หรือเปล่า 2 แบรนด์นี้นะ แต่แอดเท่าที่เห็นเนี่ยไปย้อนดูก็ไม่เห็นว่า 2 แบรนด์นี้จะหายไปจากหน้า IG ของน้องลิซ่าเลยนะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ มีแต่แบรนด์ที่แบบอาจจะหายไปที่แอดเห็นแวบๆนะอาจจะเป็น Dentiste หรือเปล่าก็น่าจะยังมีอยู่เหมือนกันนะ ก็เหมือนว่าจะยังอยู่ครบทุกแบรนด์ก็เลยงงว่าเอ๊ะน้องลิซ่าลบโพสต์อะไรนะหรือจะเป็นโพสต์ไปเที่ยวบางโพสต์หรือจะเป็นอะไรที่มันแบบเป็นทางการหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะจ๊ะใครสังเกตตรงไหนเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยบอกแอดกันได้นั่นเองนะจ๊ะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะทุกคนนะแล้วไหนๆเนี่ยก็มาพูดถึงเรื่องการรับแบรนด์ต่างๆหรือแบรนด์ที่น้องลิซ่าเนี่ยเป็น global brand ambassador ให้นะเท่าที่สังเกตดูก็ไม่ได้ลบใช่ไหมแล้วก็ยังมีโพสต์ออกมาบอกว่าการเซ็นสัญญากับลิซ่าในฐานะ brand ambassador ถือเป็นงานที่ยากมากๆ เพราะว่าลิซ่าของเรานะจ๊ะ ได้รับข้อเสนอจากแบรนด์ทั่วโลกมากกว่า 100 แบรนด์เลยนะ แล้วน้องเนี่ยเลือกน้อยกว่า 10 แบรนด์เท่านั้นที่จะร่วมงานด้วย รวมทั้ง Dentiste อะไรประมาณนี้ ซึ่งแอดก็มองว่า เอ๊ะทำไมเขามาโพสต์อันนี้นะ ก็เลยงงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Dentiste หรือเปล่า ถ้าไปย้อนดูใน IG เนี่ยก็จริงๆนะ แทบไม่เห็นโพสต์เกี่ยวกับ Dentiste เลย หรือว่าอาจจะเป็นการแบบหมดสัญญาไปแล้ว แต่ทีนี้มาดูว่าน้องลิซ่าก็ไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับ Dentiste เท่าไหร่นะครับ หรือว่าจะเป็นโพสต์ที่มากถึง 24 โพสต์กันเลยเหรอ ก็ดูไม่น่าจะถึงนะ เท่าที่แอดสังเกตดูน้องก็ไม่ได้มีการลบอะไรเท่าไหร่ แต่ตัวเลขตรงนี้มันก็เป็นนัยยะที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่เป็นแบบค่อนข้างสูงมากๆถึง 24 โพสต์ แต่เท่าที่แอดส่องดูก็ยังอยู่ครบแบรนด์ที่น้องลิซ่าเคยแบบเป็นพรีเซนเตอร์ให้ แม้กระทั่งแบบ Penshoppe ก็ตาม หรือจะเป็น MAC หรือจะเป็น Dentiste ก็อยู่หมด ไม่เห็นว่าน้องของเราเนี่ยจะลบโพสต์อะไรเป็นพิเศษออกไปเลยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างก็คุยกันได้นะ นี่แค่เรื่องแรกนะจ๊ะ มาดูเรื่องต่อมากันดีกว่า ที่มีภาพล่าสุดก็คือเพื่อนของ DJ Snake มาอัพภาพเพิ่มเติมว่าเขาเนี่ยก็ได้มีการถ่ายรูปคู่กับพี่ DJ Snake กับน้องลิซ่าของเราในครั้งนี้ด้วยนั่นเอง ปกติเนี่ยแอดไปดูใน IG เขาเนี่ยไม่ค่อยเป็นคนอัพรูปภาพนะจ๊ะ แต่รอบนี้น่าจะเป็นโมเมนต์พิเศษของเพื่อนรักแล้วก็มีน้องลิซ่าเนี่ยติดมาด้วยในภาพแรกที่เขาเลือกมาเป็นข้างหน้าอะไรเงี้ยทุกคน ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีจริงๆน่าจะโดนน้องลิซ่าของเราตกมาเป็นแฟนคลับอีกหนึ่งกลุ่มแล้วนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่อัปเดตไม่ได้เพราะว่ามีการ confirm มาแล้วจาก Twitter ที่ชื่อว่า Clio นั่นเองนะครับเขาบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยได้รับการ confirm แล้วว่าจะไปร่วมงาน Met Gala ในปีนี้ ซึ่งรายชื่อแต่ละคนที่ไปนั้นอ๋อไม่ธรรมดานะจ๊ะเป็นงาน high fashion ประจำปีอยู่แล้วเนาะก็ต้องบอกว่าขาดน้องลิซ่าไปไม่ได้นะจ๊ะคนที่แอดพอจะรู้จักก็ต้องบอกได้ว่ามีดูอาลิป้าแจ็คสันหวังเอมมาสโตนเกรตาเกอร์วิกคือแบบแทบจะรู้จักหมดเลยแม่แอนแฮทเวย์ในรอบนี้ก็มาร่วมงานกันด้วยฟลอเรนพิวก็มานะจ๊ะ แล้วก็อีกหลายๆคนนั่นเองนะเพื่อนๆนะ ก็รอดูลุคใหม่ๆชุดที่สวยจากน้องลิซ่าได้เลยจ้า มาดูซิว่าถ้าเป็นงานแฟชั่นแบบนี้น้องลิซ่าจะเลือกใส่แบรนด์ไหนก็มีโอกาสที่แบรนด์นั้นเนี่ยอาจจะได้จรดปากกาเซ็นสัญญาเป็น global brand ambassador ก็เป็นไปได้ อันนี้ก็ต้องมานั่งจับตามองกันอีกทีนะจ๊ะ แต่ส่วนตัวแอดก็คิดว่าไม่น่าจะเซ็นกับใครแล้วนะ น่าจะเปิดแบรนด์ตัวเองไปเลยจบๆนะจ๊ะ <laughs> เป็น global brand ให้ตัวเองก็ได้ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว เอาแบรนด์เราได้ไงแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ขายหมดนะทุกคน เพราะฉะนั้นเดินหน้าต่อเลยจ้าลูกสาวของฉัน แล้วในๆเราก็พูดถึงเรื่องแฟชั่นกันแล้ว ตอนนี้ก็มีโผอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะเพื่อนๆนะ เป็นโผที่เกี่ยวกับน้องลิซ่าแล้วก็น้องโรเซ่จ้า เพราะว่าล่าสุดทาง Twitter แบบ Blackpink Global นะครับเขาออกมารายงานว่าน้องโรเซ่ร่วมกับน้องลิซ่าทั้งสองคนเนี่ยในฐานะศิลปิน K-pop เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับเลือกให้เป็น Jury of French Fashion Prize จากแอนดัมนั่นเองจ้า ก็คือร่วมชิงรางวัลในครั้งนี้นะเพื่อนๆนะ ต้องบอกว่า oh my gosh เป็นโปรแบบพรีเมียมจากฝรั่งเศสกันเลยทีเดียวก็มารอลุ้นว่า 2 คนนี้เนี่ยจะมีการเข้าชิงอะไรกันยังไงด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้มีได้รายละเอียดมาแค่นี้ทุกคนนะอ่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งไหนๆเราก็พูดกันแล้วเราก็พูดถึงเรื่องที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยไปติดอันดับเป็น1ใน 3 คนที่ปัจจุบันมีอิทธิพลอย่างมากต่อเศรษฐกิจนะต่อเศรษฐกิจเลยนะ ทางดนตรีในประเทศเกาหลีและน้องลิซ่าของเราเป็นคนเดียวที่เป็นคนไทยด้วยจ้า ซึ่งข่าวนี้นะครับเขาบอกว่ามาจากเกาหลีใต้ซึ่งเป็นเอเจนซี่บันเทิงเลยนะเป็นการการันตีแล้วก็ยืนยันเองว่าน้องลิซ่ามีอิทธิพลขนาดนั้นนะจ๊ะเกาหลีเนี่ยต้องลืมตาตื่นแล้วนะว่าน้องลิซ่าของเรานั้น เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญเลยที่เปิดประตูให้วงการ K-POP นั่นเองจ้า ซึ่งอีก 2 คนที่ติดโผมาด้วยก็คือพี่จีซูแล้วก็หนึ่งในสมาชิกจากรถไฟฟ้านั่นเองนะจ๊ะก็ว่าไปจบเนาะอ่ะแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยสถิติอันจึ้งใจมากๆของน้องลิซ่าของเรา เพราะว่าเตาลิสของเราไปติดเป็นแรปเปอร์หญิงที่มียอด stream สูงบน Spotify ในอันดับที่ 17 นั่นเองจ้า ไปถึง 2,006 ล้าน stream นั่นเองนะจ๊ะใน Spotify นะทุกคนนะ และต้องบอกว่าน้องลิซ่ามีแค่ 2 เพลงที่เป็นของตัวเองแบบทางการเท่านั้นด้วยนะแต่ไปติดแบบระดับโลกนะจ๊ะ แต่คนอื่นที่อยู่ใน K-POP ไม่มีใครติดเลยจ้า อะไรก็ว่าไปนะทุกคนนะ แล้วได้ๆเลยก็อย่าลืมไป stream เพลง Money บน YouTube กันด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าใกล้จะ 1,000 ล้านนะแอดมาบอกหลายคลิปแล้วนะ ก็ช่วยไปฟังกันนิดนึงนะทุกคนนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ขอตัว say bye ไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนๆนะ ยิ่งฟังข่าวนอริซ่าก็ยิ่งชุ่มปอดเนาะ